เรื่องนี้ไปดูการซ่อมโทรศัพท์ทำเลือดขึ้นหน้า
สวัสดีครับ กระผมนายอรรถพลกุลเทียนประดิษฐ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยพี่ผู้ชายนะครับโทรศัพท์พัง
ที่บ้านหลังนี้สามีขี้บ่นเมียเนี่ยสุดจะทนชอบบ่นแต่เรื่องโทรศัพท์
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยค้างแล้ว โทรศัพท์มันเป็นอะไรวะ
นี่โทรศัพท์เสียเหรอ มาฉันเอาไปซ่อมให้
เป็นเรื่องแล้วบ่นจนเมียจะเอาไปซ่อมให้ละครับนี่มันเป็นเรื่องก็เพราะว่ามีเงินซ่อนไว้ในโทรศัพท์ครับถ้าเมียเอาไปซ่อมนะถ้าไม่โดนเมียจับได้ก็โดนช่างเนี่ยเอาเงินไปละครับเอายังไงเอายังไง
ฉันเอาไปซ่อมให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ว้าไปแล้ว
ไม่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 เดี๋ยวไปซ่อมเอง
นี่บ่นจะซ่อมจะซ่อมแล้วก็ไม่เอาไปซ่อมสักทีบ่นอยู่นั่นแหละมาฉันเอาไปซ่อมให้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้แต่ไปแล้วตายแล้วตายแล้วนึกหาหนทางไม่ได้เลยเนี่ยจะเดินหน้าเดินซ้ายเดินขวาถอยหลังไม่ได้ตายอย่างเดียว
ตามมาทำไมเนี่ย
มาให้กำลังใจ
โอ้ยแค่จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมไม่ต้องให้กำลังใจหรอก
สับเสียแค่นี้ไม่ต้องซ่อมก็ได้มั้ง
ต้องซ่อม
ในที่สุดเมียก็เอาโทรศัพท์ของกลางมาจนถึงร้านจนได้ฝ่ายเมียก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่ผัวนะใจจะขาดร้อนๆหัวนี่มึนตึ๊บไปหมดเลยพยายามคิดหาทางออกคิดเท่าไหร่ก็ไม่เจอยิ่งคิดยิ่งตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะทำอะไรอ่ะ
แกะเคสไงครับ
โอ้ยแค่นี้เองไม่ต้องแกะก็ได้มั้ง
เฮ้ยต้องแกะเลยครับถ้าไม่แกะจะซ่อมยังไงอ่ะ
เอ้าก็ผมเห็นช่างร้านอื่นเขาไม่เห็นต้องแกะอย่างนี้เลย
อยู่เฉยๆเลย
ดูดิครับคิดอะไรไม่ออกถึงขนาดจะให้ช่างซ่อมโทรศัพท์โดยไม่ต้องแกะเคสสมองสมองไปหมดแล้ว
เอาโทรศัพท์มาซ่อมเนี่ยช่างเขาต้องแกะถ้าไม่แกะแล้วจะซ่อมยังไง
อ่ะอ่ะ
มีพิรุธนะมีอะไรเปล่าฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันแค่นิดนิดหน่อยหน่อยเอง
มีพิรุธนะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
แล้วเป็นไรเนี่ย
มีเยอะเลยอะเราอะ
หนาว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 
หนาวว่าอะไรแดดร้อนขนาดนี้
เอาเอา
ช่างแกะเลยค่ะ
แกะแล้วแกะแกะแกะแล้วโอ้ยนั่นไง
โอ้ยมีเงินมีเงินตั้งห้าพันโอ้ยทำไมมีเงินอยู่ในนี้โชคดีจังเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โหมันออกหน้าด้านๆอย่างนี้เลย
บอกว่าห้าพันยังไม่ได้นับเลยรู้ได้ไงฮะซ่อนเงินเหรอ
นั่นไงพลาด
ไม่ได้ซ่อนไม่ได้ซ่อน
ไม่ได้ซ่อนแล้วมีเงินได้ไงตกลงมาเท่าไหร่
ห้าพัน
ยัง
ห้าพัน
ยัง
ห้าพันเหรอห้าพันก็ไปห้าที
โอ้ยภรรยาแกขอห้าเล็บให้ไปเถอะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
สิบเล็บก็ให้ไปชั่วโมงนี้ไม่ตายก็บุญแล้วภรรยาจะเอาอะไรก็ให้ไปให้หมดเลยช่วงนี้ทนให้ได้อย่าตายก่อนก็แล้วกัน
ตายต้องตายต้องตายแล้วคาดว่าไม่คงไม่แคล้วต้องตายแล้วตายเจ็บจริงลาแล้วลาแล้วต้องตายแล้วตายจริงๆตายแล้วจะรอดเปล่าวันนี้
โดนเมียขวดมานะครับแอบซ่อนเงินในเคสโทรศัพท์นะครับจำนวน ห้าพัน บาทนะครับโทรศัพท์พังด้วยเอาโทรศัพท์ไปซ่อมนะครับก็เลยไปเจอเงินที่เคสโทรศัพท์ ห้าพัน นะครับก็เลยโดนเมียเนี่ยขวัญหน้าโหหน้าหลอกปอกเปิงกูเลย
เรื่องนี้มันผิดตั้งแต่คิดซ่อนเงินเมียแล้ว สู้ๆนะ
ขอขอบคุณคุณอรรถพลกุลเทียนประดิษฐ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยเจ้าของเรื่องซ่อนเงินในเคสโทรศัพท์